เอาน้ำเลยจ้ะ
พี่น้อง Bounyoo สิไปอาบน้ำแล้วก็พ่อน้องตั้นเด้มาแว่ไปบุญเมืองทงมาจะไปแว่เดี๋ยว
ค่อยปะค่อยปะกัน
เดี๋ยวสิให้ไอ้เป้มเป็นคนเป็นมือกลองให้
เออมือกลองมือกลองได้อยู่ได้อยู่
เออถ่ายให้วิวให้เบิ้งเลยเดี๋ยวถ่ายยาวเลย มามาเอาไปนะ
หนึ่งสองสามเอาบุกกาไปเลยเลย
ตัว ตัวกันแล้ว
บ่เท่าเลยดิ
มาแม่มาแม่
เราเที่ยวกันนะตัวไม่ได้นะ
แม่บอกเที่ยวกันบอก
เที่ยวกันอย่าไปเล่นเลย
แต่ว่าไม่ลอยน้ำบ่เป็นนะ
เอาดิเลยอยู่นั่นเลย บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่กล้าไปบนตามหันไปบนตามหันบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บอกกา บอกกา เดี๋ยวเดี๋ยวเออบอกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปยูไปอันนั้นก่อนเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ของกัปตัน ของกัปตัน
บ่ฟ้าวลงบ่ฟ้าวลงลงไปก่อนเอา
บ่ฟ้าลงบ่ฟ้าลงย่านไหนหัวฟ้าแสนตายเลยนะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง เอา ไอ้เบบจับ
การว่าดี
เอาท้ายเลยเด้อใจเย็นบ่เป็นหยังเราเราได้อยู่เราได้อยู่บ่เป็น
อ๋อบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด มันมีช่องพักซ้ำพักนี่นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เจ้าไปเว้าเราดีๆ
บ่เป็นหยัง
ที่น้อยนะมีเรื่องกันบ่ได้อันตรายเลยเจ้าว่าหัวแตกอ่ะ อันตรายนี่มันเต็มบอกแล้วก่อนเขาได้กัปตัน เขาเที่ยวไปพักลุ่มหันโดนพักลุ่มหัน โดนพักลุ่มหันก็ได้ เออโดนพักลุ่มหันแหละดีแล้ว <laughs> คุณนึงไม่เก่งคุณนึงเก่งสาธุ <laughs> มาเต้อเมริกาเลยนะ อันนี้ ได้เราก็จะตั้งประเทศ อ้าว เขาไปสร้างชุม เสียเออ อาก็ยินดีสินะ
ได้แล้ว
ไอ้คำตันโอ้ยไปรถทุ่งเธอ ได้เลยนี่ โอ้สุดยอดเลยวันนี้นะหนึ่งเลยนี่
ได้ละ เอออาบเลยอาบน้ำปุ้นกันนะครับน้ำปุ้นลงมาร่วมเลยมา ลงมาอะไรอยู่ลุ่มกันได้ลงมาอะไร
เออ โอ้โชคดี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 มาสั้น ในเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแล้วปะเนี่ย เจ๊มันตั้งประเทศนี่ ถ้ามีกระสั้นเนาะเนาะจะได้นบ
เปิ้นเปิ้นขี้ยานนี้ขี้ยานบอลสิโดนนี้
เออยัง
โอ้ยยานเอารถเบิ่งแพง
แม่มึงน่ะลอยมึงเก่งอ่ะ
เบิ่งเดี๋ยวภาพไปได้ งามดีบ่
อืม
เออ เออให้เปรียบจับเลยคอยถ่ายครับเบิ่ง
อ่า Bounyoo เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เนี่ย
Bounyoo เนี่ย
พี่น้องนี่
ตีลังกาเลย Bounyoo เนี่ย
น้ำน้ำปุ้นนี่น้ำปุ้นนี่มีหูอ๋อเบิ่งขนาดน้ำอ๋อพุ่นน่ะ
เออ เออน้ำมันมัน
กันว่าเม็ดก้อนหนึ่งก็เอ้ยคิดว่าน่าจะไล่เม็ดก้อนต่อต่อต่อนาทีอยู่
โอ้ โอ
นาทีห้นึงนี่น่าจะได้ต้องสามเม็ดก้อนนะบ้าบ่
อืม
เนาะนะนะเพราะมันไล่แห้ง
อืม
ปิ้นกองเขาเจ้าเบิ่งเด้อ ปิ้นกองเขาเจ้าเบิ่งเด้อ
ปีกองไหม
ไอ้ไอ้เบิ่งอยู่ไหนหั่นแหละไอ้เบิ่งอยู่ไหนกองหั่นแหละ เฮ้ยรถพร้อมไหมพร้อมกันบ่
ไป ตัวตัวพร้อมกันพร้อมกันตัวโดดก่อน
บ่นะบ่นะ เอานับโปรบ่บ่นับ
โอ้เจ้าโดนผู้ใดสู้กันนะลองแม่ลองแน่ใส่แม่
หนึ่งหนึ่งสองสามเอาเอาเอา
ผู้ใดสู้กันเอา
ห นึ่ง
หนึ่งสองสาม พอกันพอกัน พอกันไอ้บุญกับ Bounyoo พอกัน พอกันเสมอกัน มึงแพ้แพ้แพ้เลย เจ้าเย็บเหล็กนิดนึงเต้ Bounyoo อ่ะ
ฟาดกับความเย็น
สุดยอดเลยเนาะ
โลกมาลุ่มในเจ้าหน้า
โอ้ยค่อยยันมื่นค่อยอ่ะ
ข้างใกล้ข้างไล่ผู้ได้ได้มาบอกอาบน้ำปุนก็โคนแล้ว
ค่อยยางไปค่อยยางไป แม่นะแม่ลงแม่ลงแม่
น้ำลงปุนน้ำ
ลงลงลง
โอ้ยกระยาแบบว่าเนาะ เออมวนมวนเด้อนี่น้ำบุญเด้อพากันมารดน้ำน้ำบุญเด้อ
น้ำพุนน้ำพุน
เดี๋ยวเราลงกันลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำบุญผลไซผลไซ
เราโยนกันสามคนเด้อ เขาจะไม่เอาโยนกันสามคน
คิดว่าเด็กน้อยเนาะ
เอาให้เอาเดี๋ยวเอาเอา เอาเลย
เอาเลยลงดับให้ดีกับมือ เอาบอกลงนะ มองด้วยเลย
เราเฮ็ดแต่ทำไมบุมี
เราเมื่อยแล้ว มึงผู้เศร้าเด้ผู้เศร้านั่งอยู่นะ มึงไอ้เบ้าไอ้เบ้าเฮิมลิ้นน้ำ <laughs> คักแท้เนาะ คักบ่บุญ Bounyoo อันนี้นะ Bounyoo เด้อเซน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 เนลบ่ Bounyoo Channel บ่ อ่าอย่าไปตกทางนั้นได้ ค่อยเลยค่อยเลย ไอ้บุญค่อยเลยตัวนั้นน่ะตกข้าง
โอ้มันเป็น พยานอ่ะน้ำตกลงพังนี่ได้อยู่เนาะ
เออข้างนี้ได้ตัวแค่หัวแตกเลย
เออ
นั่นน่ะ
เออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดประมาณนี้
เออประมาณนี้
เออเอาเออให้เห็น ให้เห็นแหละ
คักเลย
น้ำผู้เฒ่านะพี่บอก
น้ำข้าวหุ้มอ่ะ
เออน้ำผู้เฒ่า
โอ้ผู้ชายอายเลย ไอ้คุย
ผู้เฒ่า
ไอ้คุยเลย ไอ้คุย
ดาวก็เฮ็ดคักกันนั้น บ่ได้ยานนั่นเลยเนาะเด็ดไปผู้เฒ่าน้อย เด็ดไปผู้เฒ่าน้อยเลย
ผู้บ่าวผู้บ่าว
นี่นะพี่น้องเบิ่งเบานี่เลย
เออ
น้ำปุ้นนี่นะมีหูออกอยู่นี้
มีหูออกอยู่ฮั่นเนาะเจ้าเจ้าเจ้า
มีหูออกอยู่ประมาณประมาณสามหูแหละ
เจ้า
เดี๋ยวจะพาพ่อของท่านดำไปเบิ่ง
เออ
เดี๋ยวให้เปียมจับกองให้
เออ เมื่อยแล้วดำไปแล้วเอาพอสนะเมื่อยก็พอแล้ว เอาลีน้ำไม่สมใจซะสมใจมากซะ
เออเราเมื่อยแล้วก็ยาแล้ว
เมื่อไรก็ยาแล้ว
ตอนนี้เราเล็บ
ตีลังกาไหม
ขอบใจทุกคนที่ติดตาม
ขอบใจได้เด้อ
ขอบใจ
Bounyoo Channel
เดี๋ยวหน่อยมันมันขี้ยานขึ้นน้ำนี่
เออมันครอบนี่นะยัน
แม่แม่
ตกที่ครอบ
เอามานี่นิดนึงมันโดนเนาะ ก็ก็เอามาขึ้นนะ
แม่นก็มาอีกตึมนิดนึงดีแท้ยามันพักนี้นี่นะพักเสียพักนี้นี่นะ
นั่นเอาขอบใจขอบใจโอ้น่า
พูน่านางน้อยๆอ่ะดำลงไปพื้นพูน่า
เอารอบแล้วอีกวันหนึงแม่
มันดำไปพื้นพูน่าอีน้อยน่ะ
เออแท้บ่ได้ลอยดุนนะเออเอาบ่ได้ลอยดุน
แม่พูน่าบ่เก่งๆน้อย
อันอันนี้มันค่าประจำอันนี้นะ
เอาไปจ้ะ
ค่าประจำน้ำนี่มันมีอ่ะนะมันออกไล่เด้คือมันโยเบาแหละปริมาณนี้ประมาณประมาณสองเมตรก่อนต้นนาทีนี่นะสิได้ไปจากนี่เอาคันไอ้เป้มไล่ซ้ำนี้นะเนาะคันสมมติเอาใส่ฟุยนะนาทีนึงเจ้าคิดว่าสิได้จากฟุยไล่เด้เนาะยอดสี่ห้าเมตรก่อนบ่จักกันนี่
ปริมาณน้ำไหลนี่มันยังชุดมันได้ลืมเลยชุดน้ำไหล
เออเออเออไล่แห้งได้ออกไล่เลยหูบักใหญ่ <laughs> ขนาดลิ้นนำ <laughs> เอาวิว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  thank you thank you เดี๋ยวโยสิอาบน้ำอีกนิดนึงก่อนขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อ